สวัสดีครับ ผมโจมการัมพัฒน์จาก โค้ดโมบาย นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป Introduce แล้วก็รีวิวตัวคอร์ส Nuxt สาม ซึ่งทางด้านขวาของท่านผู้ชมก็คือตัว Workshop ซึ่งตัว Workshop เนี่ยมันถูกเขียนด้วย Nuxt สาม ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ทีนี้ตัว Nuxt สาม ของเราเนี่ยในคอร์สของเราจะประกอบไปด้วย Authentication นะครับ Authentication คืออะไร Authentication คือการที่สมมุติว่าเราไม่ได้ล็อกอินและเราต้องการที่จะไม่ให้ตัวหน้าเว็บของเราให้คนภายนอกมาดูได้นะครับ เช่นตัวอย่างเนี่ยเราเราจะปกป้องตัว ยู อาร์ แอล ที่ชื่อว่า stock เนี่ย ถ้าเกิดไม่ล็อกอินจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับผมก็เห็นไหมครับ มันก็จะ redirect กลับมาเลย รวมไปถึงมีการเขียน cover ด้วย middleware ตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น middleware เรื่องเกี่ยวกับว่าเราล็อกอินแล้วหรือยัง ถ้าเกิดไม่ล็อกอินก็กลับไปนะครับแบบที่ผม demo เลย ในส่วนของตัว stock เนี่ย หน้าแรกใช่ไหมครับ เราได้ใช้ตัว Ant Design Vue ในการ implement นะครับผม ซึ่งมีลักษณะของ ยู ไอ ที่สวยงาม modern เป็นอย่างมาก ในหน้านี้ก็จะประกอบไปด้วย CRUD พื้นฐานก็คือ create สร้าง product นะครับ edit product delete product ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราจัดการด้วย state management ที่ชื่อว่า Pinia ซึ่งเป็น state management library ที่เรียกได้ว่าใหม่เป็นอย่างมากนะครับผม แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ในส่วนของหน้าต่อไปก็จะเป็น report ซึ่งเราได้เลือก implement ตัว dashboard ที่ชื่อว่า Chart เจ เอส นะครับ ซึ่งมีความสวยงามเป็นทางการ เราสามารถเอาตัวนี้ไป present หรือว่าไปทำเรื่องของการดูรายรับรายจ่ายก็ได้นะครับ ก็มีลักษณะที่สวยงามเป็นอย่างมาก ในตัวคอร์สของเราเนี่ย เราก็จะมีการสร้าง demo ซึ่งการสร้าง demo ของเราเนี่ยคือเป็นการที่พาทุกคนไปเขียนแบบจับมือเลยนะครับผม ก็มีการอธิบายเนื้อหาว่าเป็นอย่างไรนะครับ โดยในโฟลเดอร์ demo เนี่ยเราก็จะมีเขียน readme ด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร มันทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะสามารถกลับมาย้อนหลังได้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ไว้ข้างหลังนะครับ <laughs> ก็ในส่วนของตัว Nuxt สามก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเน้นโฟกัสที่ Nuxt สามเป็นหลักนะ เพราะว่าในคอร์สเนี่ยจริงๆเราก็มีตัว back end ด้วยนะครับ ตัว back end เนี่ยเราจะให้รู้คอนเซปต์พื้นฐานเรื่องของ MySQL เรื่องของเอ่อการทำ route ต่างๆ รวมถึง authentication ซึ่งเราจะไม่ลงเนื้อหาลึกจนเกินไป เนื่องจากถ้าเกิดเราลงเนื้อหาลึกเนี่ยมันอาจจะทำให้กระทบตัว main หลักของเราได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าเว็บไซต์ Code Mobile แล้วก็ไปเลือกเรียนตัว back end ได้นะครับ ก็ในส่วนของตัว เวิร์กช็อปแล้วก็ตัวคอร์สของตัว Nuxt ก็มีประมาณนี้นะครับผม ผมหวังว่าจะได้เจอทุกคนในคอร์สนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สนใจเรียน Video online คอร์ส Nuxt.js กดสมัครเลย